บริษัท TTW จำกัดมหาชน ผู้ผลิตและจำหน่ายน้ำประปาภาคเอกชนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย นำโดยคุณวลัยณัฐ ตรีวิศวเวทย์ กรรมการผู้จัดการ ทำพิธีส่งมอบอาคารเรียน TTW ซึ่งเป็นอาคารเรียนชั้นเดียว 1 หลัง จำนวน 4 ห้องเรียน พร้อมระบบกรองน้ำบาดาล และระบบเครื่องกรองน้ำดื่ม RO Reverse Osmosis พร้อมตู้กดน้ำดื่มจำนวน 1 ชุด มูลค่ากว่า 2,950,000 บาท ให้แก่โรงเรียนวัดราษฎร์ธรรมาราม จังหวัดสมุทรสาคร เพื่อให้นักเรียนมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีหลักโภชนาการที่มีคุณภาพ และเสริมสร้างสุขอนามัยอย่างเหมาะสม สู่การมีสภาวะแวดล้อมที่ดีในการใช้ชีวิตของนักเรียนในโรงเรียน โดยมีพลอากาศเอก ดร.ประจิน จั่นตอง สมาชิกวุฒิสภาเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วย นายสุรศักดิ์ ผลยังส่ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ศึกษาธิการจังหวัดสมุทรสาคร รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร คณะครูและนักเรียน ร่วมทำพิธีรับมอบอาคารเรียน
TTW นะครับก็ได้มาสำรวจ แล้วก็พบว่ายังขาดแคลนเรื่องของอาคารเรียน เรื่องของน้ำสะอาดในการใช้อุปโภคบริโภค แต่เป็นโรงเรียนที่ค่อนข้างจะมีคุณครูที่มีความพร้อมนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ที่เหมาะสม สิ่งที่เราได้ช่วยกันเนี่ยทั้งในส่วนของผู้ใหญ่ใจดีต่างๆ ภาคเอกชนต่างๆเนี่ยทั้งนี้ก็เพื่อให้ลูกหลานของเรานั้นได้รับโอกาสเท่าเทียมนะครับในเรื่องของการศึกษา แล้วก็ต่อไปเขาก็จะได้ไปประกอบอาชีพ แล้วก็เป็นคนดีของสังคมต่อไปครับ
จริงๆเราเห็นความขาดแคลนในเรื่องของโรงเรียนอย่างที่ได้เห็นโครงการของท่านประจินเนี่ยซึ่งมีประโยชน์มาก ซึ่งเราก็ได้ให้ไปให้การสนับสนุนนะคะ เพราะว่าโรงเรียนอีกหลาย ๆ แห่งเนี่ยยังขาดแคลนไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำเรื่องอาคาร เรื่องการศึกษาหรือเรื่องกีฬาค่ะ ก็พยายามจะสนับสนุนเต็มที่ค่ะ
สำหรับอาคารเรียน TTW ได้มีการนำกระเบื้องดินเผาที่ผลิตจากตะกอนน้ำประปา ซึ่งเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่บริษัทได้ดำเนิน โครงการวิจัยตะกอนน้ำประปาเพื่อพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ โดยร่วมมือกับศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตราย หรือสสอ. จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยมีวัตถุประสงค์ในการใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า และให้ความใส่ใจในการบริหารจัดการ และการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตะกอนที่เกิดจากกระบวนการผลิตน้ำประปา ถือเป็นความภาคภูมิใจและความมุ่งมั่นของบริษัท ที่สามารถนำตะกอนที่เกิดจากกระบวนการผลิตน้ำประปา มาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ ที่นำมาใช้ประโยชน์ด้านความรับผิดชอบต่อสังคม เพื่อยกระดับความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตของชุมชนให้ดีขึ้น